Thaitalat อยู่สองประตูต่อศูนย์นะ ในครึ่งเวลาหลังนี้ Thaitalat จะแก้เกมมายังไงฮะ ยิงเลยเซฟไปได้ จ่ายมา เอ เปลี่ยนฝั่งไปด้านขวา ยี่สิบทำชิ่งออกไป ปั่นโอ้โหลูกนี้กับโดนตัดไม่ได้ฮะขอมือสามประตูออกมาด้านซ้ายฮะกับตันทีมฮะ เก่ง จ่ายมาสิบหกล็อกล็อกยังได้อยู่สิบหกไม่ฟาวเลยฮะแล้วยิงลูกนี้มาไม่ได้ซับอีกทีโอ้โห เต็มเต็ม เต็มเต็มเลย ชายโคง
Nano Chavo Pico Chai.
อ่าขอโทษกันด้วยนะจังหวะ ฟาวล์ขอโทษกันด้วยครับ เล่นออกมาด้านซ้ายฮะเก่ง จ่ายขึ้นหน้ามาสิบหก มาที่ยี่สิบออกมาด้านซ้ายหมายเจ็ดเอ ดึงคืนมาที่เก่ง คืนจะไขว้แหมยังได้ทุ่มฮะ เอาบอลลงไม่ดีฮะโดน Thaitalat ตัดไม่ได้อาละหมายเลขหกโอ้โหยังขยันนะระวังนะสิบสิบ ยิงไม่ยิงฮะ จิ้มโอ้โหยังไม่ได้ฮะ โอ้โห Thaitalat ละ ยังไม่ได้กินประตูตีไข่แตกฮะ เป็นลูกทุ่มของ Thaitalat ทุ่มมามงกลับไม่ได้ ปล่อยบอลออกข้างนะเอาไว้ลูกทุ่มมาท้ายตลาด หมายสิบ กระโดดบอลขึ้นหน้ามา ระวัง เขาผู้สาประตูรับ แล้ว แล้ว คว้างออกมาทางด้านซ้ายหมายเจ็ดกระดกบอลมามงลูกนี้เสียบอลให้ Thaitalat ไปฮะยี่สิบสาม มายี่สิบสามแล้วยิงติดบล็อกบอลกระเด้งออกข้างไปฮะ จิ้มออกข้างไม่ได้ฮะ Thaitae World ได้ลูกทุ่มทุ่มมาเอ้าคนเดียวมงแล้วชนเสาโอ้โห ยังไม่ได้ฮะประตูตีไข่แตกอะ
แดนชาโดชิโกสามช่า
เอ้า โดนตัดไปได้ Thaitae World จ่ายมาลูกนี้ยี่สิบกองเจริญกิจกองเจริญกิจแน่โดนทำฟาวล์อะ ฟรีคิกของด้านกองเจริญกิจฮะ ออกมาด้านซ้ายฮะ เปิดข้ามมาไม่ดีมงลูกนี้ก็ไม่ดีเหมือนกันนะเป็นลูกทุ่มของด้านก้องเจริญกิจนะ มาที่เซนเตอร์ ยกบอลขึ้นหน้ามาพักอกลงได้ฮะหมายเลขสิบหกคืนมาที่ ออกมาด้านซ้ายฮะสิบเอ็ดเก่ง จ่ายมาระวังฮะ จิ้มยี่สิบสามตัดไปได้ มาละ Thaitae World เอาละหมายเลขเก้าจ่ายยิงโอ้โห ไม่เข้าฮะ ยังไงครับผู้ตัดสิน ผู้ตัดสินให้เป็นลูกตั้งเตะนะครับ
แดนชาโดชิโกสามช่า
ลมเย็น มา ซอฟ ซอฟ ไม่เตะ เออะ รายการอะไรอ่ะ
แดนชาโดชิโกสามช่า
แล้วเรียบร้อยนะโอ้โหหมายเลขสิบหกฮะ แฮชชิกฮะแฮชชิก เรียบร้อยฮะทำแฮตทริกได้ฮะทำแฮตทริกเสร็จปุ๊บยังไงฮะ เปลี่ยนตัวเลยฮะ เปลี่ยนตัวเลยครับโอ้โห พอแล้วฮะ สามศูนย์นะ โดยการมาทำประตูของหมายเลขสิบหกฮะคนเดียวแล้วยิงลูกนี้ติดหมายเลขสิบสอง ไหลสั่นเลยฮะ ยี่สิบสามจ่ายมาหมายเลขสิบ หมายเลขสิบแทงมาเก้ายิงลูกนี้อ้าวเรียบร้อยเหมือนกันนะเอาละ โอ้ยิงกระจอหลายลูกไม่เข้าฮะ ไล่มาหนึ่งประตูต่อสามครับ
แดนโยโกสามช่า
จ่ายมาตรงกลางหมายยี่สิบ โอ้โหจ่ายลูกนี้เพื่อนขาตายฮะ
แดนชาโดโกสามช่า
เตะมุมฮะเปิดมาลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูของก้องเจริญกิจ ในระหว่างด้านขวาจ่ายผ่านเส้นมาสิบสอง มาตรงกลางสิบห้าออกมาด้านขวา ยี่สิบ มาสิบสี่โดนจิ้มไว้ได้แล้วบอลมาเข้าทางของด้าน Thaitae World นะหมายเลขสิบเปิดออกไปด้านซ้ายหกเกี่ยวหลุดแล้วยิงด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบฮะ เริ่มเล่นต้องออกมานอกกรอบฮะ แต่มาตรงกลางยี่สิบ ทางด้านขวา เปิดมาสิบสอง ปาดเข้ามาตรงกลางยี่สิบล็อก จ่ายมาด้านซ้ายสิบสี่เบิ้ลออกมาแล้วจ่ายยิงเรียบร้อยฮะโอ้โหหมายเลขสิบสองฮะ หนีหายเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งครับแล้วมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่าฮะ เปลี่ยนตัว Thaitae World เอาหมายเลขหกออกมาส่ง หมายเลข หมายเลขสองครับ ลงมา เปลี่ยนอีกหรือเปล่ายังไงฮะ
แดนชาโดจิโกสามชา
จ่ายมาสิบสอง โดนตัดไปได้ Thaitae World เปิดบอลไม่ตรงเพื่อนนะ บล็อกโอ้โหนิ่งจริงฮะ มาสิบสี่กระชากมาริมเส้นแล้วปาดเข้ามาลูกนี้บอลแฉลบนิดนึงเขี่ยขึ้นหน้ามาก่อนนะยังเก็บบอลได้นะก้องเจริญกิจเก่งมาตรงกลางที่หมายเลขยี่สิบ ยี่สิบมองแล้วยิงไม่ตรงกรอบอะ ออก ออกมานะห ขวา แต่ขนาดเส้นมาสิบสี่แหมทำบอลออกข้างไปเองฮะ
แดนชาโด
เปิดมา มงไม่โดน ระวังนะระวังเสาฮะเสา พุ่งสิบสองเอาบอลลงจ่ายมายกออกมาสวยฮะ เอยังไง ปาดมาโหฉลับนิดนึงฮะเข้ามือสามประตูของหน้า Thaitae World แล้วคว้างยาวขึ้นหน้ามาออกข้างแม่งเลยฮะ แล้วเปลี่ยนตัวฮะ Thaitae World นะ ลูกทุ่มมากล้องเจริญกิจเหลือเวลาอยู่เจ็ดนาทีฮะในครึ่งเวลาหลังครับทุ่มมาตรงกลางหมายเลขยี่สิบ โดน Thaitae World แย่งไปหมายเลขห้าจิ้มโดนตัดไปได้สิบสองเร็วกระชากปาดมาลูกนี้บอลไปโดนทางด้าน Thaitae World ออกหลังมาเป็นลูกเตะมุม มาสิบสองยิงลูกนี้ เข้ามือสามประตู Thaitae World ไหลออกมาหมายหก หก เพื่อนเติมมาด้านขวาจ่ายย้อนหลังนิดนึงหมายเลขห้าเปิดข้ามมามง บอลลอยโด่งแล้วมงกับหลังไม้ผู้สาประตูฮะก้องเจริญกิจ มาที่เอ เหลี่ยมต่อไปด้านขวา จ่ายอ้าวโดนดักไม่ได้หมายสอง เอาละ Thaitae World ยิงด้วยซ้ายติดบล็อก เอาบอลเอาบอล ทีมออกมาได้ฮะล็อกหลบมาเก่ง แทงยี่สิบออกมาด้านซ้ายสิบสองแล้วปาดมาเสาสองลูกนี้โอ้โหชาร์จโดนนะแต่ไม่ตรงกรอบฮะ
จะล้มตัวทำไมอ่ะ
เปิดมา
โอ้เรียกบอลหน่อยโอ้
แดนชาโดจิโกสามช่า
โอ้ไปไปพี่ไป
หากองเจริญกิจจ่ายไว้ด้านขวาสิบสี่ตั้งปอบแล้วลองยิงลูกนี้เรียบร้อยฮะนำประตูฮะหมายเลขสี่ฮะทิ้งห่างเป็นห้าประตูต่อหนึ่งฮะ โอ้ฟอร์มฮอตอย่างต่อเนื่องฮะก้องเจริญกิจนะ อยู่อันดับที่หนึ่งของตารางฮะ รอสัญญานะมีการเปลี่ยนตัว หายมาแล้วยิงลูกนี้ ไม่ตรงกรอบอะ
เอ๊ะไม่ต้องเติมช่วยโอมันหน่อย
เลยมาด้านซ้าย เก้ามาที่ เอ จ่ายมาตรงกลางสิบสอง มาที่ยี่สิบดึงหลบ มาที่ เอ เก้าเก้า เปิดมา
ขวาไปโอขวา
ยี่สิบแหวกมาจ่ายลูกนี้ยังได้อยู่ยี่สิบแหวกมาแล้วยิงด้วยซ้ายโอ้โหไม่ตรงกรอบมามีเพื่อนรออยู่ด้านซ้ายฮะ แหม บนเลยฮะ เอบนเลยฮะ ไม่จ่ายกู้ เปิดมาลูกนี้หมายเลขหกพลิกแหวกอึ้มติดผู้รักษาประตูอยากได้ลูกเตะมุมฮะ เตะมาโอ้โหย้อนหลังเพื่อน บอลออกข้างไหมฮะ
เอไม่ขึ้นมา
ทุ่มมาสิบสี่ สิบสี่ ออกไปด้านขวาหมายเลขยี่สิบดึงบอลกลับมาแล้วเปลี่ยนมาด้านซ้ายสิบสอง จ่ายขึ้นหน้ามาเอ ขึงหลบขึงหลบโอ้ไปไหนวะมองไม่เห็น
ชาโด จิ๊กโก๋สามช่า
อยู่ที่มุมธงฮะแย่งบอลกันอยู่แล้วจังหวะสุดท้ายฮะยังไงครับเป็นลูกเตะมุมของทางด้านก้องเจริญกิจนะเปลี่ยนตัวครับ เปิดเล่นๆมา เปลี่ยนไปด้านซ้ายท้ายตลาด กระชากมา หมายเลขหกแม่แล้วยิงจังหวะนี้ เถือสินให้เป็นลูกตั้งเตะครับ เปลี่ยนตัวครบแล้วนะท้ายตลาดนะ จับตูยกบอลยาวมามงออกไปด้านขวาสิบสี่แปรสวนลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบอะ
ลงด้วยลงด้วย
แดนชาโด จิ๊กโก๋สามช่า
โยนมา โดนตัดได้แล้ว กองเจริญกิจมาที่ เอ จ่ายไม่ผ่านยังได้อยู่ เอ ล็อกไม่ผ่านนะหาตลาด ออกมาด้านซ้ายหมายเลขหก จ่ายมาโดนดักไม่ได้เก้าสิบเก้าพาบอลขึ้นมาเองระวังนะยังได้อยู่ ล็อก แหมแล้วเสียบอลเอ้าได้อยู่จ่ายลูกนี้บอลออกข้างครับ ลูกทุ่มของด้านท้ายตลาดนะ ทุ่มมาตรงกลางหมายสิบ สิบ ยิงด้วยขวาเบาไปฮะ ไหลมาสั้นๆนะหมายเลขยี่สิบออกไปด้านขวา ยี่สิบ ฉากหลบแล้วจ่ายมาสิบสองออกมาสิบสี่ ยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยฮะ หกประตูต่อหนึ่งฮะ เปลี่ยนตัว เอาหมายเลขสิบหกกลับลงมาอีกครั้งนึงฮะ ไหลมาหมายเลขเก้าสิบเก้า สิบหกจ่ายสิบสองล็อกหลบมาหนึ่ง ออกไปด้านขวาสิบสี่ ยิงชันแลบฮะ ไหลเตะมุม เปิดมาลูกนี้มงสกัดไปได้ Thaitae World จะสวนมีเพื่อนเติมมาด้านขวาแล้วยิงโอ้โห มีหมายเลขเจ็ดนะวิ่งเติมขึ้นมาด้านขวาแต่เพื่อนเลือกที่จะยิงฮะ ตู้มาสิบเจ็ด หลอกเข้ากลางแล้วยิงมงมง ระวังฮะ ลาแล้วสิบสี่ สิบสี่จ่ายออกมา ออกข้างมา ทุ่มหมายสิบ สิบปั่นลูกนี้ รับสบายอะควางยาวมา สามประตูต้องออกมาระวังระวัง ตั้งเตะ ไอ้คู่ต่อไปฮะเอเลี่ยนนะครับเจอกับด้านบิ๊กแจ็คฮะ มาเรียฮะเอเลี่ยนนะ
จิโก๋สามช่า
กิฟ ม้วนหลบมาสวยหมายเลขสิบหก สิบหกกระชากมาเองกระชากมาสิบสี่จ่ายย้อนหลังเพื่อน Thaitae World ตักมาได้สิบ สิบล็อก แย่งมาได้เอาแล้วก้องเจริญกิจสิบหกหมุน ดึงหมุนอ้าวเสียบอลมาฮะแทงขึ้นหน้ามาจะได้หรือเปล่าโอ้โห บอลมันติดขา ลูกทุ่มฮะเป็นลูกทุ่มฮะลูกทุ่มฮะ ทุ่มไกล ไกลฮะ กองเจริญกิจ มาที่หมายเลขสองตรงกลาง สิบสองดึง ออกมาด้านขวาสิบสี่ มาสิบหก จับบอลยาวไว้ฮะ ติมออกมาอื้อหือสปีดมายังได้อยู่วะสิบสอง โยกเข้าซ้าย ล็อกโดนสไลด์ดักไว้ได้ฮะ ทุ่มมาสิบสี่เบิ้ลขึ้นมาหมายเลขสิบสองจะแตะลอดขา ไม่ผ่านยังได้ลูกทุ่มฮะทุ่มมาเก้าเก้ากระดก อ้าว ให้ใครฮะ ทุ่มมา อย่างสกัดไว้ได้ฮะหมายเลขเก้าสิบเก้าของก้องเจริญกิจนะ
ชาโด จิโกสามช่า
Thaitae World เจ็ดพลิกลูกนี้ไม่ดีบอลออกข้างไปเอง สิบหก สิบหกจะแทงลูกนี้ไม่ผ่านยังได้อยู่ฮะ มาที่สิบสอง เปิดข้ามไปด้านขวาสิบสี่ มาที่สิบหกล็อกเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ ยังไงฮะ ไปติดพวกเดียวกันหรือเปล่าฮะ ทางเตะ กองเจริญเอ้ย Thaitae World อะเปิดมาลูกนี้มง ตัวสินให้เป็นลูกเตะหัวหน้า Thaitae World นะแหมอยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้ว คู่ต่อไปเตรียมตัวได้เลยฮะบิ๊กแจ็คเจอกับทางด้านเอเลี่ยนนะ เอเลี่ยนมาหรือยังฮะ โอ้โหมาบวกประตูเพิ่มได้ฮะ ไล่มาห่างๆฮะเป็นสองประตูต่อหกฮะ แล้วผู้ตัดสินนะเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันไปเลยฮะเป็นทางด้านกองเจริญกิจ